สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jadestar Channel กับเกม Ratopia เกมสร้างอาณาจักรหนูสุดแสนน่ารัก สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายในส่วนของการเก็บภาษีของเกมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ทำการเล่นเกมนี้นะฮะก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเก็บภาษีกันไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเก็บภาษีได้ดี แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดการจลาจลขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเราทำการขูดรีดภาษีมากเกินไปนั่นเอง แล้วเราจะทำอย่างไรให้ประชาชนไม่รู้สึกว่าเราขูดรีดมากจนเกินไป สำหรับคลิปนี้มีคำตอบครับ โดยเราจะสามารถเรียกเก็บภาษีได้ด้วยการสร้าง Code Stone นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นรูปแผ่นศิลาแบบนี้ โดยเราจะสามารถสร้างได้ก็ต่อเมื่อเราได้ทำการ research ในหมวดที่เป็นรูปมงกุฎเสียก่อนนะครับ และเมื่อเราได้ Code Stone มาเรียบร้อยแล้ว เราก็ยังคงจำเป็นที่จะต้องคอยเดินเรียกเก็บภาษีจากหนูแต่ละตัวด้วยตัวเองด้วยนะ ดังนั้นแล้วนะครับผมเพื่อที่จะเป็นการประหยัดเวลานะฮะ ให้เราทำการสร้าง Tax Office ขึ้นมา และทำการแต่งตั้งหนูหนึ่งตัวขึ้นมาเป็นพนักงานเก็บภาษีให้กับเรานั่นเองครับ ซึ่ง Tax Office นะฮะ ก็จะสามารถ research ได้ในรูปหมวดมงกุฎเช่นกันนะครับผม โดยจะมาจากทาง Code Stone ลงมาข้างล่าง ผ่านทาง Retizen Register แล้วก็จะเป็น Tax Office นั่นเองครับ เมื่อทำการ สร้าง Tax Office มาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นลักษณะเป็นโต๊ะแบบนี้นะครับผม เราก็สามารถที่จะให้หนูของเรามาทำงานเป็นพนักงานเก็บภาษีได้นั่นเองครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าการเก็บภาษีนั้นเนี่ยควรที่จะเก็บกันอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยก็ต้องขอบอกไปก่อนเลยว่า มันจะเป็นสิ่งที่คนหลายๆคนนะฮะจะทำพลาดมากที่สุด ซึ่งก็แน่นอนว่ารวมถึงตัวผมด้วยนั่นเองครับ นั่นก็คือการเก็บภาษีนะฮะทุกคนจะไปทำการเรียกเก็บภาษีกับหนูทุกตัวนั่นเองนะครับผม เนื่องจากว่ามาถึงนะฮะระบบเนี่ยจะทำการตั้งเอาไว้ก็คือการเรียกเก็บแบบอนั่นเองครับผม ซึ่งในตรงการเรียกเก็บแบบอนี้เนี่ยจะทำการเก็บภาษีจากหนูทุกตัวเลย ทีนี้เนี่ยก็ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าหนูแต่ละตัวนั้นเนี่ยก็จะมีรายได้ไม่เท่ากันนะครับ โดยที่บางอาชีพนั้นเนี่ยจะสามารถสร้างรายได้ได้เยอะเอามากๆเลย แต่ในทางกลับกันนะครับ ในสำหรับบางอาชีพนั้นเนี่ยก็จะสร้างรายได้ได้ต่ำเอามากๆเช่นกัน ดังนั้นแล้วนะครับ หากเราทำการสังเกตดีๆนะครับ หนูที่ทำการก่อกบฏเอาไฟไล่เผาเมืองของเรานั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะมาจากปัญหาของหนูที่ไม่มีปัญญาจ่ายภาษีให้แก่เรานั่นเองครับ เมื่อพวกเขาไม่มีเงินมาจ่ายภาษีแล้วเนี่ย เขาก็จะไม่มีอาหารกินกัน เมื่อหนูอดมากๆนะครับ เขาก็จะเริ่มทำการก่อการประท้วงขึ้นมานั่นเองครับ ดังนั้นแล้วนะฮะ เพื่อที่จะเป็นการเก็บภาษีอย่างยุติธรรม เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้วิธีการเก็บภาษีจากคนรวยนั่นเองนะครับผม โดยที่ผมจะแนะนำนะฮะก็คือให้ทำการเลือกมาที่ Standard นะครับ และเลือกที่ในส่วนของ Wealth นะครับผมซึ่งนั่นก็หมายถึงความมั่นคงนั่นเองนะครับ โดยที่จะเป็นหัวข้อนี้นะครับ Wealth Owner Over นะครับผม โดยที่ค่าที่ผมอยากจะให้ใส่ก็คือ สองร้อย นะครับผม อันนี้คือขั้นต่ำเลยนะเป็น สองร้อย นะฮะ ซึ่งนั่นก็จะหมายความว่าการเก็บภาษีนะครับ เราจะเรียกเก็บภาษีจากหนูที่มีสินทรัพย์เกิน สองร้อย ขึ้นไปนั่นเองครับ แน่นอนว่าหากหนูตัวไหนเนี่ยมีสินทรัพย์ที่ไม่ถึง สองร้อย เขาก็จะไม่ต้องเสียภาษีนั่นเองนะครับผม คุณจะสามารถตั้งเท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้ค่า สองร้อย เนี่ยเป็นค่าขั้นต่ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมพอเราเลือกตรงส่วนของ Wealth Own Over เรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้มาเลือกที่ Tax Amount นะครับผม แล้วก็ให้ทำการเลือกไปที่ Percent of Wealth เช่นกันนะครับผม Set Value หรือว่า Percent of Income อันนี้เราไม่ต้องใช้นะครับ เราเลือกอันกลางนะฮะ ก็คือ Percent of Wealth นั่นเองนะครับผม แล้วก็เราก็กำหนดไปเลยว่าเราจะทำการเรียกเก็บกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนว่าอย่าโลภนะครับ ซึ่งค่าที่ผมอยากจะแนะนำนะฮะ ผมขอแนะนำเลยว่าให้ทำการเรียกเก็บเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอแล้วนะครับผม ด้วยวิธีนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำการเรียกเก็บเงินไม่ได้มากนักเท่าไหร่นะครับผม แต่รับประกันได้เลยว่าหนูทุกตัวเนี่ยมีการ happy ทุกฝ่ายแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนรวย หรือว่าจะเป็นฝั่งคนจนก็ตามนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ ส่วนที่เราสามารถที่จะทำการเรียกเก็บได้อีกก็คือภาษีการบริการนั่นเองนะครับ โดยที่ทำการเลือกมายังแท็บ Commercial Law แบบนี้ แล้วก็เลือก Type นะครับผมให้เป็น Service Fee Modification นะครับผม ซึ่งก็จะหมายถึงค่าธรรมเนียมการบริการนั่นเองนะครับผม โดยที่เราจะสามารถเลือกเก็บจากสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหล่าหนูจะทำการใช้กันอยู่แล้ว นั่นก็คือห้องน้ำนั่นเองนะครับผม นอกจากนี้นะฮะ เราสามารถที่จะทำการตั้งเพิ่มว่าจะเรียกเก็บจากเหล่าคณะตลกก็ได้นะครับ ซึ่งค่าตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่เราเลยนะ ว่าเราจะทำการเรียกเก็บครั้งละเท่าไหร่นะครับ แต่ผมแนะนำเอาไว้ว่าตั้งเอาไว้สัก ยี่สิบกำลังดีนะครับผม หรือว่าใครจะตั้งน้อยกว่านี้ก็ไม่ว่ากันครับ นอกจากนี้แล้วนะครับผมการสลับสับเปลี่ยนอาชีพเนี่ยก็สามารถที่จะทำการสร้างรายได้ที่มั่นคงได้อีกด้วยนะครับผม โดยที่เราสามารถที่จะดูภาพรวมได้ด้วยการกดปุ่ม G บนคีย์บอร์ดนั่นเองครับ ถ้าเกิดหากใครเล่นด้วย Joy Controller เนี่ยก็สามารถกดปุ่ม อาร์ สอง เรียกขึ้นมาได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็เลือกไปยังที่ Statistic แบบนี้นะครับ และเลือกมายังแท็บที่เป็นรูปหน้าหนูแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ทำการเลือกในส่วนของ List of Reticent นะครับ ในตรงนี้เนี่ยเขาก็จะโชว์รายชื่อหนูทั้งหมดขึ้นมานะครับ เห็นรูปเหรียญที่อยู่ทางด้านขวามือแบบนี้ไหมครับ นั่นแหละคือสินทรัพย์ของเหล่าหนูทั้งหลายนั่นเองนะครับผม ในตรงนี้เนี่ยหากหนูตัวไหนนะครับ มีสินทรัพย์น้อยเนี่ย เราสามารถที่จะทำการโยกให้ไปทำงานยังอาชีพที่สามารถสร้างรายได้เยอะๆได้นะครับผม เพื่อที่จะเป็นการกระจายรายได้ระหว่างหนูที่ไม่มีสินทรัพย์นะครับผมกับหนูที่มีความร่ำรวยอยู่แล้วนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยเราทำบ่อยๆให้เป็นนิสัยนะครับผม รับรองได้ว่าอาณาจักรของทุกคนนะฮะจะสามารถอยู่ได้อย่างร่มเย็นเป็นสุขอย่างแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเทคนิคการเรียกเก็บภาษีอย่างไรให้สามารถ happy กันทุกฝ่ายของเกม Ratopia นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ สำหรับหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สำหรับในคลิปหน้า สวัสดีครับ